สวัสดีคุณรัชพลครับ
สวัสดีครับดีเจโป้งครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ ผมต้องถามก่อนว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ถึงกับติดคุกเลยเหรอฮะ
ครับ
ถ้ามีไว้ในครอบครอง
ใช่ครับมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีแล้วก็ปรับเป็นเงิน4 เท่าของราคา
ทำไมมันรุนแรงอะไรยังไงฮะ แจกแจงนิดนึงฮะทำไมถึงผิดกฎหมายได้อะฮะ
เขาประกาศในราชกิจจาวันที่ 26 ธันวาคม
อ๋อ
2557 ห้ามนำเข้าในประเทศครับ
ครับ ห้ามนำเข้าเนื่องจากว่า
ที่ผมศึกษามาเขาบอกว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดาอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ
ครับ อ๋อ ถ้ามองไปที่ต่างประเทศเนี่ยบางทีก็เสรีเลย มีร้านขายมีช็อปอะไร
ใช่ใช่
แต่ของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ ครับ
เมื่อมันบอกว่าเป็นของที่ผิดกฎหมาย แล้วการเอาเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยไม่ได้เสียภาษี
ครับ
เพราะเสียภาษีก็ไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายก็เลยทำให้คนที่ครอบครองตอนนี้โดนจับ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเกิดมีบุหรี่ไฟฟ้าก่อนที่ปี 57 พิสูจน์ได้เลยว่าซื้อมาก่อนเนี่ย
ครับ
เราผิดไหมฮะ
ไม่ผิดครับไม่ผิด ครับ
โอเคนะฮะ ก็ใครถือว่าเป็นรุ่นเก่าที่มีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ก็ไม่ผิด
ครับ ครับผมครับ
นะครับ
จริงๆเขาไม่ได้ใช้คำว่าครอบครองนะครับเขาใช้คำว่ารับไว้โดยประการใดซึ่งเป็นของต้องห้ามนำเข้า
โอ้โห อันนี้กว้างกว่าอีก
ครับทีนี้ครอบครองเนี่ยมันก็แปลว่ารับไว้มาถูกไหมครับ
ถูกต้องฮะ
สมมติขับรถมา
ฮะ
เราไม่ได้เป็นคนซื้อหรอกแต่ลูกอ่ะเป็นคนเอามาไว้ในรถ อย่างนี้เราก็ไม่โดนแต่ลูกมันก็โดนแทนอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอ้โห
ฮะ
ก็ถ้าอ้างว่าของเพื่อนครับ แล้วแบบว่าก็ต้องไปเอาตัวเพื่อนมาให้เขาลงโทษ
ใช่ ครับ คือตอนเนี้ยถ้าเจอปุ๊บอะตำรวจเขาจับก่อนได้เลย
โอ้โหนะฮะ
ครับ
งั้นฝากทิ้งท้ายถึงผู้ที่ยังคงสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ฮะ
อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าใครมีหลักฐานที่แน่นอนก็พกติดไว้เลยครับผมแต่ว่า
ว่าซื้อมาก่อนหรือครอบครองก่อน
ใช่ ใช่ครับผม
เดือนอะไรนะฮะ ในราชกิจจานุเบกษา
ประกาศวันที่ 26 ธันวาคม 57 แล้วก็มีผลใช้บังคับนับถัดจากวันที่ประกาศก็คือวันที่ 27 ธันวาคม 57 ครับ
ถ้ามีก่อน 27 ธันวา 57 นี่ถือว่าคุณรอด แต่ว่าต้องมีเอกสารแสดง
ใช่ ใช่ครับผมครับคนเขาโต้แย้งบอกว่าไอ้เนี่ยมันไม่ผิดถ้าซื้อมาบริโภคอะไม่ผิดทีนี้ผมก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ฮะกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจน
ไม่ได้ ใช่
ไอ้ที่คุณจะบอกไม่ผิดเนี่ยคุณต้องไปแก้ตัวในศาล
มีคนกระซิบถาม จะมีทางทำให้มันถูกกฎหมายไหม
ครับ อ๋อมีครับมีครับ
ทำยังไง
ตอนนี้เขามีพระราชกฤษฎีกาการทบทวนความเหมาะสมของกฎหมาย 2558
เยี่ยมมากครับ
อันนี้ครับถ้าประชาชนนะครับไม่เห็นด้วยก็ทำเรื่องเสนอนายกรัฐมนตรีใช่ครับ
ลงชื่อ ต้องล่ากี่รายชื่อฮะ
ก็กฎหมายไม่ได้บอกครับ
แต่ว่าก็สามารถทำได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ถ้าสมมุติว่ายังมีผู้บริโภคอยู่
ครับ
สามารถเอามาแล้วก็เก็บภาษีซะ แล้วก็จัดจำหน่ายซะ อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ครับผม
ก็น่าจะ ตอนนี้เขามีการทบทวนกันอยู่ใช่ไหมฮะ
อืมไม่แน่ใจครับผม
อ๋อ ไม่แน่ใจ ก็เรื่องยังไม่เข้าครม.เลยนะฮะแต่ว่าสามารถยื่นแล้วก็แย้งได้
ครับ ใช่ครับผมครับ
แต่ว่าต้องรวมกันมา
ใช่ อยู่ที่รัฐมนตรีเขาจะเห็นว่าไงครับ ว่า
<laughs>
จะทบทวนหรือไม่ทบทวน
ครับครับ
ครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับได้ครับผมครับ
คุณรัชพลนะฮะ จากเพจกฎหมายอาสา
ครับผม
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ